ประนมกร แนบอุระ อัญชลี ยกจรดเกสี วันทาไทย อภิวาท ด้วยเสียงเกล้า เนาจิตใจ เบญจางคประดิษฐ์ ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้ กล่อมเกลาเกริกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำ เทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่า พ้นทุกข์ภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎก ยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้ว สิ้นเคลือบแคลง สิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิต ตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระปัญญานันทมุนี ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสามิ ทุกท่าน ข้าพเจ้าเบญจโชติกา นางสาวจำเนียรเอี่ยมแก้ว เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระโสดาบันคือผู้เห็นชัดปฏิสมุปบาท โดยวิธีแห่งอริยสัจสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะ ปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมหงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุความแก่รอบ แห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่า ชรา การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์ คือชีวิตจากสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชรามรณะ สอง ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะ ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ สาม ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ สี่ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิด การกำเนิด การก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมทั้งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภพเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้ คือ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภพ เพราะก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ คือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอุปาทาน ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทานย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่ตัณหาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธัมมตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าตัณหา เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหาย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งตัณหาย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มรรคอันประกอบองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งเวทนาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
อาทิตย์หน้าคงจะเป็นพระใหม่ด้วยนะ
นี้เรียกว่าเวทนา
เหรอ เพราะว่ามันมันจริงก็สึกแล้ว
ความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนา
คิดว่านะอืมอืม
ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ
อืม อืมไม่แน่
ความดับไม่เหลือแห่งเวทนา
แต่ไม่เห็นพระอาจารย์ยงยศเลยนะไม่เห็นพระอาจารย์ยงยศเลย
ย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ
อาจารย์ยงยศยังไม่เห็นเลย
มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผัสสะเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งผัสสะทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือ จักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าผัสสะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะ ความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง
ใครจัดจะตำน่ารัก
เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ
ใครจัดจะตำน่ารักเลย
ป๋าเหลิมค่ะป๋าเหลิม
ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ
ค่ะพระเหลิมป๋าเหลิมทั้งนั้น
ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สลายตนะเป็นอย่างไรเล่า จักขวายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะ ชิวหายตนะ
เออมันท่อเนี่ย
กายายตนะ
ท่อเนี่ยมันเอียงท่อมันเอียง
มนายตนะ
ท่อปูน
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
มันเอียงอยู่ข้าง
นี้เรียกว่าสลาย
แต่แบบตอนนี้ทันไหมตอนนั้น
หมายถึงมันเท
ตนะ
ลงนิดนึงอ่า
ลงใช่ไหม
ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะ
เดี๋ยวก็ลงกลับไป
ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ความภาคเพียรชอบ
น่าจะใช่เพราะมัน
ความระลึกชอบ
ยังมี
อืมไม่ใช่ค่ะ
ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นามรูปเป็นอย่างไรเล่า เวทนา
ไม่ได้
สัญญา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจตนา
ถวายไม่เป็นไร
ผัสสะ มนสิการ นี้เรียกว่า นาม มหาภูตทั้งสี่ด้วย รูปที่อาศัยมหาภูตทั้งสี่ด้วย นี้เรียกว่ารูป นามนี้ด้วย รูปนี้ด้วย ย่อมมีอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่านามรูป
ที่นั่นพักอยู่ข้างหลัง
ความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูปย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งนามรูปย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง
น้ำสุดๆสองชุดน้ำน้ำหนึ่ง
เป็นปฏิปทา
หนึ่งข้างล่าง
ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป
ลงรถออก
ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ
เดี๋ยวดูก่อนก็ได้นะข้างล่างรถลง
ความดำริชอบ
แล้วเอาขวดน้ำลงไหม
การพูดจาชอบ
เอาขวดน้ำลง
การทำการงานชอบ
ขวดน้ำ ก็เทแยกให้เป็นแก้วพอแล้วเอาขวดออก
การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ
ทีนี้เขาจะลงรถขึ้น
ความระลึกชอบ
เราจะถวายท่านหรือเปล่าล่ะถ้าไม่ถวายก็เอาออกมาอันนี้ไว้สำหรับหลวงพ่อแล้ว
ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า
ไม่ไม่ค่ะเอาลงหมดเลย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่แห่งวิญญาณทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้ คือจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าวิญญาณ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขาร ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ
หลวงพ่อเลยเหรอ
ความตั้งใจมั่นชอบ
ไม่มีพระใหม่
พระใหม่อาทิตย์หน้า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ท่านบอกว่า
ก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า
ท่านไปอ่างทองวัน ท่านเลยบอกอ้าวพระอาจารย์ยังไม่ได้ครบสองอาทิตย์เหรอ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ท่านก็จะมาถึงสองอาทิตย์
สังขารทั้งหลาย
บวชเมื่อเสาร์ที่แล้ว
สามอย่างเหล่า
ยังไม่
หรือไม่เสาร์
นี้
มันยังไม่
ที่
คือ
จำผิด
กายสังขาร
เพราะเมื่อเช้าเห็นท่านโน้ตกัน
วจีสังขาร
ยัง
หลวงพ่อ
จิตตสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย
ไม่ละ หลวงพ่อ
ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขาร
อ๋อ สงสัยจะนิมนต์ขึ้นด้วยค่ะแต่ไม่รู้
ย่อมมีความก่อขึ้นพร้อมแห่งอวิชชา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านิมนต์ขึ้นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมานั่งตรงนี้
ความดับไม่เหลือแห่งสังขาร
อาจจะนั่งก็ได้
ค่ะ
อาจจะมานั่งเฉยๆไม่
ย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชา
ไม่รู้ขึ้นจะนิมนต์ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไป
มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั้นเอง
น่าเป็นของท่านก่อนแล้วกัน
จังหวัดระนองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร
เออ ถ้างั้นต้องเตรียมชุดให้ละ ต้องเตรียม แต่น้องก็ต้องเตรียม
ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
น้องต้องเตรียม ต้องเตรียมประกาศใช่ไหม
ความเห็นชอบ
ต้องฟัง
ความดำริชอบ
ไม่ได้มันบอกใคร
การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ
หลวงพ่อก็ประกาศตามนี้แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะนิมนต์เอง
ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ประกาศไปตามที่ให้มานั่นแหละ
ในการใดแล อริยสาวกย่อมมารู้ถึงซึ่งธรรมอันเป็นปัจจัย
พอหลวงพ่อได้มนต์เสร็จตรงนี้
ปัจจัยธรรมดา ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุแห่งธรรมอันเป็นปัจจัย
ไม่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 
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นปัจจัย
หาเก้าอี้หาเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติ
อ๋อ พุทธังธัมมัง
เครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือ
หลวงพ่อขึ้นไป
แห่งธรรมอันเป็นปัจจัย ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เก้าอี้ให้
ดังนี้
สนใจ
หลวงพ่อใจดี
อ๋อสแกน
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
อ๋อหลวงพ่อจบนี่
ในกาลนั้น
เอ้ยไม่ใช่ อย่าลืมเปิดนะ
การเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ว่า ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้างว่า ได้เห็นพระสัทธรรมนี้
เปิดแล้วนะ เปิดหรือยัง
ดังนี้บ้าง
นี่หลวงพ่อจะยืน
ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเภสัช
ให้จัดโต๊ะใหม่เลย
ดังนี้บ้าง
โต๊ะใหม่
ว่า
อืม
ผู้ประกอบแล้ว
เดี๋ยวรอให้คนนี้ลง
แต่ให้คนอื่นช่วยเพราะว่าน้องก็ต้อง
ด้วยวิชาอันเป็น
ใช่ใช่
เตรียม
เภสัช
เดี๋ยวรอให้คนนี้ลง
ดังนี้บ้าง ว่า ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ว่าผู้ประเสริฐมีปัญหา มีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส ดังนี้บ้าง ว่า ยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก
คุณสมพร กำลังเอาน้ำให้หลวงพ่อ
จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่าน ดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์ กำจัดทุกข์ เจริญสุข สิริศักดิ์ เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์ กำจัด ทาน ให้ไพศาล ผุดผ่อง พ้นผองภัย ขอเดชะ พระสังฆรัตน์ กำจัดโรค ให้เสื่อมโศก สืบชน จนสมชัย ขอเดชะ พระไตรรัตน์ กำจัดภัย เจริญชัย เจริญสุข ทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ